ปี 2012 นะครับพอดี ตัวไฟตัดหมอกมันนะครับ ตัวไฟตัดหมอก ทางด้านคนขับเนี่ยนะครับ พอดีมันแตกนะครับ ถ้าดูแล้วนี่คือมันแตก ตัวโคมไฟเนี่ยมันแตกนะ ไม่รู้ไปโดนอะไร ไปโดนตอนลุยน้ำหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับโดนไม้โดนอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ โดนหินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่สรุปแล้วก็คือ แตกไปแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวก็คงต้องหามาเปลี่ยนอีกนะครับ หามาเปลี่ยนลอง หาซื้ออะไรกันครับดูใน Lazada หรือดูใน Shopee ก่อน ว่าจะมีขายไหมนะครับ ทางด้านฝั่งคนขับครับแตกไปแล้ว แตกไปแล้วครับดีหลอดไฟไม่เสียนะ เสียแต่โคมมัน เดี๋ยวดูใน Lazada หรือ Shopee ก่อนนะครับว่ามันจะราคาเท่าไหร่แล้วขายข้างเดียวขายไหม หรือว่าขายเป็นคู่ ต้องดูอีกทีนึงครับไม่รู้จะราคาเท่าไหร่ ไฟตัดหมอกครับ ปาเจโร่สปอร์ต แตกไปแล้ว เดี๋ยวต้องหามาเปลี่ยนนะ อันนี้ แพ็คของมาดีมากครับ น่าจะเป็นตัว ดวงไฟตัดหมอกครับ ที่สั่งไป600กว่าบาท
600 กว่าบาทก็ต้องมาจ่าย
ดวงไฟตัดหมอกของ Pajero ครับของเขามันแตกเดี๋ยวแกะดูครับ แพ็คของมาดีมากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราไปเปลี่ยนเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวไปทดลองเดี๋ยวไปเปลี่ยนเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกปาเจโร่ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ถ้าเปลี่ยนออกเพราะมันแตกนะครับ มันแตกได้ของมาแล้ว ตอนนี้ของที่ซื้อมาใหม่ครับ ซื้อมาจาก Lazada ครับ600 กว่าบาท เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนออก ของเก่ามันแตกแล้วครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนออกนะครับตอนนี้ เวลาถอดก็ถอดไม่ยากนะครับ ตอนนี้ถอดก็เอามือล้วงเข้าไปในนี้ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ ไอ้ฝาครอบมันเนี่ยก็ดึงมาตรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองดึงออกมานะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าใครถอดนะครับดึงออกมาตรงๆเลยครับ ก็จะมีแค่ตัวล็อกมันหน่อยนะครับ มีหัวล็อกไว้นะครับ4 จุดนะครับ ฝาครอบมันครับ นะครับซื้อมาตัวเดียวครับตัวนี้ อันนี้ซื้อมาตัวเดียวแต่ถ้าคู่หนึ่งเนี่ยมันน่าจะ1,000 กว่าบาท ซื้อมาตัวเดียว600 กว่าบาท หลังจากนั้นก็ใช้ไขควงแฉกครับ ถ้าดูตามกล้องนี้นะครับ มันก็จะมี สกรูแฉกอยู่4 ตัวนะครับ ไม่รู้กล้องชัดหรือเปล่าเดี๋ยวดูทีนึงครับ อันนี้คือมันแตกนะครับของเก่านี่มันแตก อันนี้แกะก็จะมี ไขควงแฉกนะครับสกรูแฉกอยู่4 3 ตัว 3-4 ตัวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องถอดตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับก็ไขควงแฉกหมุนออกเลยครับ มีน็อตอยู่3ตัว อุ้ย หล่นเข้าไปข้างในแล้วครับ ก็ดึงออกมาเลยนะครับมีน็อตอยู่3ตัวก็ดึงมาเลย ในส่วนตัวนี้มันจะมีกิ๊บล็อกของมันอยู่นะครับ กิ๊บล็อกตัวนั้นก็กดลงไปแล้วก็ปลดออกมา กิ๊บล็อกตัวนี้ครับ กดเข้าไปแล้วก็ดึงออก ตอนนี้ดึงออกจากกันแล้วนะครับ อันนี้คือตัวที่มันแตกครับ เป็นหลอดออสแลม H11 12 โวลต์ 55 วัตต์ครับ ออสแลม H11 นะครับ 12 โวลต์ 55 วัตต์ เดี๋ยวดูตัวที่ซื้อมาครับว่า เท่ากันหรือเปล่า
ไหนแดงไหมท้องแดงไหม ทำไมท้องแดง
ตัวที่ซื้อมาก็ H11 เหมือนกันนะครับ 12 โวลต์ 55 วัตต์ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับไม่ต้อง เปลี่ยนหลอดนะครับเอาเข้าทั้งชุดเลย เอาเข้าทั้งชุดมาเลย ใส่ก็กดเข้าไปเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่น็อต แล้วก็จะใส่น็อตกลับครับแต่ ของจริงมันเนี่ยมันจะมีโครงเหล็ก แต่ของที่ซื้อมานะมันจะเป็นโครงพลาสติก ตัวนี้ก็ประกอบตัวที่ซื้อมาประกอบเข้าไปแล้ว นะครับ ก็ขันน็อตครับ มันจะมีน็อตอยู่3ตัวครับ โอเคแน่นแล้วครับ ขันน็อต3ตัวเนี่ยครับขันให้แน่น เป็นน็อตเกลียวปล่อยครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้ากาก ที่เราถอดออกมานะตัวนี้ก็ใส่เข้าไปตรงๆครับ โอเคครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองทดสอบ เดี๋ยวลองติด เครื่องแล้วก็ดู ไฟนิดนึงนะครับ โอเคติดปกติแล้วครับ ปาเจโร่สปอร์ตครับ อันนี้ เปลี่ยนโคมไฟตัดหมอกครับ ของเก่ามันแตกครับก็เลยเปลี่ยนออกตอนนี้ทำเสร็จแล้ว โอเคใช้งานได้ครับ โคมไฟตัดหมอกครับเปลี่ยนง่ายๆครับถ้าใครดูคลิปนี้ก็ น่าจะเปลี่ยนได้นะครับเวลา เราดึง ฝาครอบมันนะครับ ก็ดึงออกมาตรงๆเลยครับ ฝาครอบก็ดึงออกมาตรงๆแล้วก็ หลอดไฟก็ขันน็อต3ตัวแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ ถอดสวิตช์ไฟออกหลังจากนั้นก็เอาตัวใหม่เข้าไปแล้วก็ยัดกลับที่เดิม ขันน็อต3ตัวให้แน่นแล้วก็ฝาครอบ บีบ ล็อกเข้ากับที่เดิมครับ แค่นั้นก็จบแล้ว นะครับปาเจโร่สปอร์ตครับ ตัวนี้คือ โคมไฟตัดหมอก ที่ถอดแล้วก็เลื่อยออกมานะครับ สำหรับท่านใดที่ถอดแล้วเลื่อยออกมาแล้วนะครับ มีความต้องการที่จะเปลี่ยน หลอดไฟตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นหลอดฮาโลเจนเนี่ย ฮาโลเจนหรือฮาโลเจนเนี่ยนะครับ แต่ใครที่จะอัปเกรด เป็น LED หรือว่าเป็นซีนอน ถ้าถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนหลอดตัวนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ จับตัวนี้ครับ หมุนมาทางซ้ายนะครับ หมุนมาทางซ้ายครับ หมุนมาทางซ้ายแล้วก็มันก็จะหลุดล็อก หลุดล็อกแล้วก็ ดึงหลอดออกมานะครับ อันนี้คือหลอดเก่า หลอดฮาโลเจนนะครับ ถ้าใครจะเปลี่ยนเป็น LED ก็เอามาเปลี่ยนครับ ต้องการสว่างขึ้นมากกว่านี้ก็เพิ่มวัตต์ขึ้นไปครับ ถอดมาเปลี่ยนถ้าจะเอาใส่ก็เอาใส่กลับนะครับ สำหรับท่านใดที่ดูแล้วมีความต้องการที่จะเปลี่ยนหลอด เป็น LED ก็ตามหรือเป็นอย่างอื่นก็ตามก็ถอดออกมาอย่างนี้ครับ เปลี่ยนเสร็จก็ เอาใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ หมุนไปทางขวาครับตามเข็มนาฬิกา หมุนไปให้สุดนะครับมันก็จะล็อกตอนนี้คือล็อกแล้วนะครับล็อกแล้ว นี่เป็นไฟตัดหมอกครับ ถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับก็คงประมาณนี้ ตัวนี้เน้นเป็นขั้ว11นะครับ ขนาดของมันคือขั้ว11เป็นยี่ห้อออสแลม ขั้ว11 12 โวลต์ 12 โวลต์ 55 วัตต์นะ ขั้ว 11 12 โวลต์ 55 วัตต์อันนี้คือ ตัวที่มาจากศูนย์เลยนะครับ ถ้าสั่งมาเปลี่ยนก็ <coughs> ดูขั้วดีๆนะครับต้องเป็นขั้ว 11 เท่านั้น สั่งขั้วอื่นมาก็จะเข้าไม่ได้ ไม่เข้าล็อกอีกนะครับ ตัวนี้คือขั้ว 11 12 โวลต์ 55 วัตต์ ถ้าต้องการที่จะให้มันสว่างมากกว่านี้ก็เพิ่มวัตต์ขึ้นไปครับ เป็น 60 วัตต์ 80 วัตต์อะไรก็แล้วแต่จะเพิ่มขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เป็นชุดของ ไฟตัดหมอก <coughs> ถ้าจะเอาออกก็หมุนมาทางซ้ายครับแล้วก็ดึงออก ถ้าจะเอาเข้าก็ ยัดเข้าไปครับแล้วก็หมุนไปทางขวาครับมันก็ล็อกละ แล้วก็เอา ปลั๊กไฟมันมาเสียบขั้วไฟมันมาเสียบเข้าตัวนี้ครับ <coughs> แต่หลอดตัวฮาโลเจนตัวนี้เขาไม่ให้จับนะครับไม่ให้เอามือเปล่าไปจับ ถ้าเอามือเปล่าไปจับมันก็จะมีความชื้นแล้วก็ทำให้หลอดเสียหลอดแตกได้นะครับ ห้ามเอามือเปล่าไปจับ ตัวนี้สำหรับใครที่ ต้องการที่จะเปลี่ยนหลอดนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟตัดหมอกนะครับ <coughs> เพิ่มขนาดหรือว่าเพิ่มสเปคขึ้นไป ให้มันสว่างขึ้นก็ทำตามนี้ครับ ทีนี้ผมใช้หลอดเดิมนะครับหลอดสเปคเดิมนะครับ ที่ซื้อมาใหม่พร้อมกับตัว โคมไฟตัดหมอกก็ไม่ได้เปลี่ยนหลอดนะครับ ไม่ได้อัปเกรดขึ้นไป ใช้ขนาดเดิมเลยนะครับ
โอ้เป็นบ้าบอกผู้เดียว โรคจิตอะ
ใช้ขนาดเดิมนะครับ
เป็นโรคจิตแล้ว
ตามนี้ครับ ไฟตัดหมอก ตัวนี้คือตัวที่เปลี่ยนออกนะ มันสภาพมันแตกอย่างเงี้ย แต่โคมมันแตกนะครับแต่ว่าหลอดมันยังใช้ได้อยู่นะครับ หลอดไฟก็เก็บไว้ใช้ได้ครับเอาไว้เป็นอะไร นะครับ ตัวนี้มันแตกแต่ว่า หลอดข้างในมันไม่เสียก็จะเก็บไว้ เป็นอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นอะไร มันแตกครับ สำหรับคลิปการเปลี่ยนโคมไฟตัดหมอกปาเจโร่สปอร์ต รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ดูคลิปแล้วก็ สามารถที่จะทำตามได้เลยถ้าหากจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนง่ายๆนะครับ เปลี่ยนง่ายๆโดยไม่ต้องไปที่อู่หรือว่าไม่ต้องไปที่ศูนย์นะครับพอดีถ้าไปตรงนั้นก็อาจต้อง นัดคิวนัดศูนย์อะไรเงี้ยเสียเวลาไปนะครับ อันไหนซ่อมได้ก็ซ่อมเองครับ อันไหนทำได้ก็ทำเอง ไม่ต้องเสียเวลาไปที่ศูนย์ไม่ต้องเสียเวลานัดนะครับไม่ต้องเสียเวลา ลองลางานลาอะไรไปอย่างเงี้ยครับถ้าว่างๆเราก็เปลี่ยนที่บ้านได้เลย สั่งของมาผมสั่งมาจาก Lazada ครับ600 กว่าบาทตัวเดียว ครับ โอเคครับ เปลี่ยนไฟตัดหมอกปาเจโร่ เปลี่ยนเสร็จแล้ว ซ่อมเองได้ครับทำเองได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ทางช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ